WishVee Podcast
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Wishvee Podcast ที่ผมสร้างทุกวันให้เป็นวันที่มีความหมายครับ วันนี้เราอยู่กันที่ อี พี ที่ เก้าสิบ ครับผม ก็เบนนันท์คนเดิมนะครับ อี พี น่าจะเป็น อี พี ตอบคำถามจากทางบ้านนะครับ ใครที่ inbox อะไรเข้ามาก็เตรียมตัวรอฟังได้เลยนะครับ ใน อี พี หน้าเกี่ยวกับคำถามทั้งหมดผมได้รวบรวมคำถามเป็นบางส่วนนะครับ เอาไว้แล้วส่วนคำถามไหนที่ซ้ำแล้ว ก็สามารถที่จะไปติดตามได้ในตอนที่ลงท้ายด้วยหนึ่งต่างๆนะครับ โอเคประมาณนี้ วันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยกันใน topic ที่เป็นเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะครับ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง social network ซึ่งเชื่อว่าทุกคนที่เห็น topic นี้เข้ามาก็น่าจะชอบกัน ก็จะคุยกันเรื่อง Instagram นั่นเองครับ Instagram นี่เป็นแพลตฟอร์มที่ผมเชื่อว่าจาก stat ของเรานะครับ ใน WishVee Podcast เนี่ยวัยรุ่นของพวกเราเนี่ย พวกเราเนี่ยก็เป็นแก๊งวัยรุ่น teenager ทั้งหลายเนี่ยชอบเล่นกันเป็นหนึ่งในหนึ่งในสองแอปที่ผมเล่นบ่อยที่สุด รองจาก Facebook กับ YouTube หรืออะไรเงี้ยก็สามแอปเนาะผมก็เป็นหนึ่งในตัวยงของ ไอ จี เลย ต้องยอมรับตรงนี้ว่าเล่นทุกวัน แล้วก็มีบางคนที่ผมรู้จักเล่นแต่ ไอ จี ไม่เล่น Facebook ก็มีนะครับ คือหลังๆมานี้ผมเพิ่งจะมาเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง คือด้วยความที่ว่า Facebook เนี่ยเขาเติบโตค่อนข้างจะเติบโตมาก แล้วเขาก็เข้าถึงวัยได้มากขึ้น ซึ่งแน่นอนครับ วันนี้จะมาชวนคุยว่า ทุกคนเห็นว่าว่าพอ Facebook โตขึ้นคนที่ตามเข้ามาเล่นก็คือพ่อแม่อาม่าอากงปู่ย่าตายายพี่น้องป้าน้าอาก็เปิด Facebook เล่นกันมากขึ้น Facebook มันไม่ใช่ safe zone ของวัยรุ่นอย่างหลายๆคนอีกต่อไป มันเป็นดาบสองคมไปแล้วว่ามันไม่ใช่ที่ที่เราจะระบายอะไรบางเรื่องได้ ผมมีตัวอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งจะรับรู้เกี่ยวกับเรื่องในบ้านผมก็คือว่าน้องสาวผมเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่น Facebook นะครับ แต่ว่าเขาเล่น Instagram กับ Twitter ซึ่งพอคุยไปคุยมาเขาบอกว่าแบบเหมือน Facebook แบบคนแก่เล่นอะไรเขาพูดว่า Facebook คนแก่เล่นอะไรเงี้ยผมก็เลยมานั่งคิดอ๋อจริงด้วยเพราะว่า Facebook เนี่ยผู้ใหญ่เข้ามาเล่นเยอะแล้วเวลาเราจะโพสต์เราจะนู่นนี่นั่นอะไรมันเหมือนแบบผู้ใหญ่ติดตามเราเขาจะมาบ่นนู่นนี่นั่นซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเด็กก็เป็นวัยที่ต้องการแบบ private zone ที่แบบเอ้ยมีแค่เพื่อนมีแค่แบบรุ่นพี่ที่เราสนิทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้หลายๆครั้ง Facebook อาจจะโดนถอยห่างออกไปสำหรับในวัยเด็กที่เป็น Gen Z หรือว่า Gen Ultra หรือ Gen อะไรอย่างเงี้ยกันมากขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง ไอ จี ไอ จี เป็นแพลตฟอร์มที่อยู่ตรงกลางระหว่างผมกับน้องสาวคือผมกับน้องสาวเล่นแต่ว่าพ่อแม่ผมไม่ได้เล่น ไอ จี หรืออะไรเงี้ยจะเล่นบางครั้งหรืออะไรเงี้ยนะครับทีนี้ผมก็เลยเอาบทหนึ่งจากหนังสือของพี่ณัฐพลม่วงธรรมนะครับเจ้าของเพจการตลาดวันละตอนผมไม่มั่นใจแกน่าจะมี Podcast ด้วยนะผมก็เคยฟังอยู่ หนังสือเล่มนี้ชื่อ Data Driven Marketing นะครับ พี่นัทแกก็ เอางานวิจัยหนึ่งมา ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะ ชอบมากๆเลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับว่า จิตวิทยาการที่เราดูรูปใน Instagram เนี่ย เราก็จะสามารถรู้ได้แล้วว่าใครกันแน่นะที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ อืม คือ มันเป็นการพิสูจน์ว่า Big Data ทุกวันนี้มีความสำคัญมากๆกับทุกคนนะครับ แล้วก็เหมือนแบบว่าเราจะมาเจาะลึกกันในงานวิจัยนี้กันนะครับ ว่า Big เขาใช้ Big Data ในการพิสูจน์ยังไงว่า เออ อัลกอริทึมเนี่ยสามารถค้นหาอะไรอย่างนี้ได้มากขึ้น เรื่องมันเกิดจากว่าสองนักวิจัยมันสองนักวิจัยนะครับ แอนดรูว์ ลิสแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและแมสซาชูเซตส์นะครับ กับคริสแดนฟอร์ดนะครับ แห่งมหาวิทยาลัยวอลแมน ที่แบบเหมือนแบบค้นพบเบาะแสต่างๆว่า Data ที่มันซ่อนอยู่ในรูปของโพสต์ Instagram เนี่ยสา- สามารถบอกได้เลยว่าใครกันที่เป็นโรคซึมเศร้า เมื่อเราพูดถึงสีนะครับ เหมือนอารมณ์ก็สีก็จะมีผลนะเช่นสีออกหม่นๆดำๆก็จะบอกถึงความเศร้าแง่ลบ ถ้าสีสดใสก็หมายถึงแง่บวก แต่ว่าวันนี้สองนักวิจัยที่บอกชื่อไปเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ เหมือนแบบว่าไม่ได้แบบแค่ความเหมือนเรื่องนี้จะไม่ใช่แค่ความเชื่อของเราต่อไป แต่ว่าพิสูจน์กันด้วยการใช้ Machine Learning Algorithm นะครับ โดย Andrew Lees และ Chris Danforth เนี่ยได้รับอาสาสมัคร ห้าร้อย คนมาร่วมทำการวิจัย โดยมีเงื่อนไขว่าทั้ง ห้าร้อย คนเนี่ยจะต้องมี Account Instagram เป็นของตัวเองมาก่อน จากนั้นเราก็ให้ ห้าร้อย คนเนี่ยตอบคำถามนะครับ ที่เราใช้ทดสอบสภาพจิตใจเหมือนกันที่ใช้ตามคลินิกทั่วไป สิ่งที่ค้นพบจากการวิจัยครั้งนี้คือมีผู้ตอบแบบสอบถามกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนจาก ห้าร้อย คนเนี่ยบอกว่าตัวเองกำลังเป็นโรคซึมเศร้า และในจำนวนนี้มีถึง เจ็ดสิบ คนที่บอกว่าเป็นแล้วก็กำลังรักษากับจิตแพทย์อยู่นะครับ จากนั้นนักวิจัยก็ทำการทดลองต่อไปกับผู้ทดลองกลุ่มใหม่ โดยการนำรูปบน Instagram สี่หมื่นสามพัน รูปมาวิเคราะห์ในกลุ่มคนที่สุขภาพจิตดีเป็นปกติ นักวิจัยเนี่ยได้ทำการเลือกรูปถ่าย หนึ่งร้อย รูปที่ได้รับการจัดอันดับสูงสุด และในกลุ่มคนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้า นักวิจัยก็ได้เลือก หนึ่งร้อย รูปของเขาเหมือนกันก่อนที่จะได้รับการเข้าวิจัยนะครับ โดยในการให้คะแนนเนี่ยก็จะผ่านคำถามว่ารูปนี้น่าสนใจไหม ชอบไหม เห็นแล้วมีความสุขไหม เห็นแล้วรู้สึกเศร้าไหม ผ่านการให้คะแนนตั้งแต่แต่ละข้อโดยเหมือนแบบว่ารูปนี้ให้ศูนย์ถึงห้าให้กี่คะแนน จากนั้น นักวิจัยก็เอารูปมาแจกแจงผ่านเกณฑ์ต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมาตรวจเสภาพนี้ออกไปทางสีเทาหรือจางผ่านการดับจำนวนนับจำนวนใบหน้าที่เกิดขึ้นในการ Face Detection ตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่า จำนวนใบหน้าน่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับการเข้าสังคมและยังเอาจำนวนยอดไลค์และคอมเมนต์มาพิจารณาประกอบควบคู่กันด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับสองนักวิจัยเนี่ยได้ใช้ Machine Learning ในการวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ระหว่างรูป ที่โพสต์กับโรคซึมเศร้าดูว่ามันแบบเกี่ยวพันกันยังไง และได้ค้นพบข้อมูลที่น่าสนใจว่าผู้ที่มีภาวะเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะโพสต์รูปที่มีโทนสีออกไปทางสีฟ้าและเทาและสีที่มืดหม่นหรือเข้มกว่าปกติ รวมถึงยังได้รับการไลค์น้อยกว่าเมื่อเทียบกับคนที่มีสภาวะจิตใจปกติ โอ้โห เอาพูดออกมาเป็นงี้นะครับ คือ อย่างที่เรารู้กันว่า Instagram เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ ถ่ายรูปที่มีฟิลเตอร์ให้เลือกเยอะมาก แล้วทุกวันนี้โอ้โหฟิลเตอร์แต่งคุมโทนอะไรกันเล่นกันเต็มเลยซึ่งผมก็เป็นคนที่ตาบอดสีนิดนึงนะครับ แล้วก็แบบอาจจะมองไม่ค่อยออก และนั่นก็เลยทำให้ เหมือนบอกว่าอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจคือคนที่อยู่ในสภาวะซึมเศร้าเนี่ยมีแนวโน้มจะใช้ฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า Inkwell I N K W E L L นะครับ แล้วก็ปรับรูปออกไปแนวในทางโทนโทนที่มันสีขาวดำ เมื่อเทียบกับคนที่มีสภาพจิตใจเป็นปกติมักจะโพสต์รูปที่ออกเป็นแนวสว่างหรือมีสันสดใสและมักใช้ฟิลเตอร์ Valencia นะครับมากกว่าปกตินะครับ คือพอฟังอย่างตรงนี้ผมเชื่อว่า ต้องมีสักคนหนึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ฟังเรื่องนี้แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดใน Instagram ว่าฟิลเตอร์ที่ตูใช้ล่าสุดเนี่ยมันใช้ Inkwell หรือเปล่า แล้วเราก็ได้ปรับรูปให้มันมีโทนขาวดำหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวว่าคิดว่าน่าจะมีคนแบบฟังๆอยู่แล้วก็เปิดดูหน่อยดิอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดมันใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่ต้องรู้สึกแบบแปลกใจนะครับ เพราะว่า เหมือนทุกๆคนก็เป็นผมก็เป็นอะไรเงี้ย แล้วก็ พยายามหาไอ้ฟิลเตอร์จากงานวิจัยนี้ว่า Valencia เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะ คืออยากให้ทุกคนลองลองกลับมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันต่อว่า จากการวิเคราะห์เนี่ย Data ที่ซ่อนอยู่ในรูปเนี่ยก็ทำให้พบอีกว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าและคนที่มีสุขภาพจิตปกติเนี่ย เมื่อทั้งสองกลุ่มนี้เห็นรูปภาพที่ชวนให้เศร้าก็ไม่ได้มีใครให้คะแนนเศร้ามากกว่าหรือน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดหรือแม้แต่กับภาพที่ดูมีความสนุกสนานคนที่จิตใจเป็นปกติก็ไม่ได้คะแนนภาพเหล่านั้นว่ารู้สึกสนุกมากกว่า แต่ที่น่าสนใจคือเมื่อนักวิจัยเอารูปภาพพวกเขาโพสต์บน Instagram มาวิเคราะห์ก็ทำให้พบอินไซต์ที่น่าสนใจว่า คำนี้ครับ คนที่มีภาวะซึมเศร้ามีแนวโน้มจะโพสต์รูปภาพที่มีจำนวนใบหน้าคนอยู่ในรูปภาพน้อยกว่าเห็นได้ชัด อ่ะถ้าเทียบกับคนปกติ นึกง่ายๆก็คือว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย เหมือนแบบว่าชอบแต่โพสต์ เหมือนแบบอาจจะแบบชอบโพสต์แต่รูปที่ตัวเองแบบเซลฟี่หรือโพสต์รูปที่มีคนอยู่ ในรูปภาพแค่หนึ่งในสองคน แล้วพอไปดูกลุ่มคนที่เป็นจิตสุขภาพดีเนี่ยเขาก็จะแบบชอบโพสต์รูปคนเป็นกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนหรือว่ารูปที่ถ่ายติดคนจำนวนมาก แล้วก็เมื่อเรา นักวิจัยเนี่ยวิเคราะห์กันต่อก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนที่มีภาวะซึมเศร้าเนี่ย อาจจะสะท้อนสิ่งที่เขารู้สึกออกไปผ่านรูปถ่ายที่มีแต่ตัวเองเป็นหลัก คนที่คิดถึงแต่ตัวเองเรื่องซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไม่ค่อยสนใจคนอื่นจะสะท้อนออกมาในรูปที่แบบ จะมีคนในรูปก็มักจะแบบมีแต่ตัวเองหรือมีคนติดติดมานิดเดียวเท่านั้น แต่คำถามสำคัญคือถ้าสิ่งนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงภาวะซึมเศร้าในคนได้ ความนิยมในการถ่ายภาพเซลฟี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคนทุกคนทุกวันเนี่ย มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้า เป็นไปได้หรือเปล่าเอออันนี้ก็เป็นประเด็นที่ชวนถกนะครับ เพราะถ้าใช่นั่นก็หมายความว่าการเซลฟี่อาจหมายถึงการแบบแซดฟี่ก็ได้ครับเออมันอาจจะไม่ใช่การเป็นเซลฟี่ต่อไป จากงานวิจัยนี้นะครับก็ได้ใช้การวิเคราะห์รูปถ่ายที่โพสต์บน Instagram ก็ทำให้สามารถบ่งบอกได้ว่าใครกันแน่อยู่ในภาวะซึมเศร้าอัตราการแม่นยำอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมื่อเทียบกับการใช้แบบสอบถามทางสุขภาพจิตในมาตรฐานในวันนี้ นั่นหมายความว่าการค้นพบจากงานวิจัยในครั้งนี้กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการค้นพบและการกำลังเข้าถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น เพียงแค่ใช้โซเชียลมีเดียอย่าง Instagram ก็สามารถบอกกันได้นะครับนะครับโอเคก็ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการที่เรา มาฟังงานวิจัยนี้คือผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะก็อยากจะบอกว่าแบบ ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปไปเหมือนไปกังวลกับเรื่องนี้กันมากเกินไปเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าเออมัน เหมือนแบบหลายคนพอฟัง Podcast ตอนนี้แล้วแบบเออกังวลว่าเอ้ยโทนภาพเราจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนอยู่บนความพอดีพอดีนะครับถ้าเราอยากใช้โทนนั้นก็โอเคครับแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างนึงที่อยากจะคุยกับทุกคนที่รู้สึกว่าตัวเองป่วยอะไรเงี้ยการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือการป่วยอะไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับเราแค่ ต้องได้รับการรักษาหรือว่าเออได้รับการยอมรับนะครับก็อยากให้ทุกคนที่อยู่รอบๆตัวแล้วก็คนที่เป็นเนี่ยเผชิญหน้ากับมันแล้วก็ อยู่กับมันนะครับผมยอมรับมันตรงนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากรู้เกี่ยวกับโรคซึมเศร้ามากขึ้นสามารถกลับไปฟังฟัง WishVee Podcast ของเราได้นะครับที่ อี พี ที่หกสิบแปดนะครับ อี พี นั้นก็มีแขกรับเชิญเป็นน้องจอยซึ่งน้องจอยก็ ผ่านการบำบัดการทรีตมาแล้วแล้วก็เป็นน้องที่เข้มแข็งมากๆคนหนึ่งขอบคุณน้องจอยอีกครั้งนะครับที่ให้เกียรติมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองซึ่งแบบบางครั้งมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากแต่น้องก็มาแชร์นะครับ ใครอยากรู้มากขึ้นลองไปฟังได้นะครับ อี พี ที่หกสิบแปด วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการที่ใครเป็นโรคซึมเศร้าดูโทน ไอ จี เขาดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผมหวังว่าเรื่องนี้มันจะช่วยสร้างวันของคุณครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย